เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้แสวงหาความรื่นรมในชีวิตทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพขอนำธรรมะมาฝาก เพื่อเป็นเครื่องชี้ทางสว่าง และเป็นเพื่อนคู่คิดในยามที่หัวใจต้องการที่พึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโยมที่เกิดในวันศุกร์หรือผู้ที่มีจริตนิสัยรักสวยรักงาม รักความบันเทิงเริงรมและเกลียดความทุกข์ความเศร้าเป็นชีวิตจิตใจ โยมเปรียบเสมือนผีเสื้อที่ปีกสวยงาม บินว่อนดมดอมเกสรดอกไม้ไปเรื่อยๆ เพื่อหาน้ำหวานที่หอมหวานที่สุด ใครเห็นก็ชื่นชมในความสดใส ร่าเริงและมีรสนิยมของโยม ภายนอกดูเหมือนว่าชีวิตของโยมจะเต็มไปด้วยสีสัน เสียงหัวเราะ และความสุขที่ใครๆต่างพากันอิจฉา แต่ทว่าอาตมาอยากลองถามโยมเบาๆในวันที่ดนตรีจบลง ในวันที่งานเลี้ยงเลิกรา และในวันที่โยมต้องกลับมาอยู่กับตัวเองในห้องสี่เหลี่ยมเงียบๆว่า ความสุขที่วิ่งตามหามาทั้งวันนั้นมันหายไปไหนหมด ทำไมยิ่งคว้ามันยิ่งเหมือนคว้าลม ทำไมยิ่งเติมมันยิ่งเหมือนเทน้ำลงในแก้วก้นรั่วที่ไม่เคยเต็มสักที ธรรมชาติของคนวันศุกร์นั้นเป็นคนขี้เบื่อและเกลียดความจำเจ โยมมักจะโหยหาความแปลกใหม่ ความตื่นเต้น และสิ่งสวยงามมาปรนเปรอประสาทสัมผัสทั้งห้าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆ อาหารอร่อยๆ สถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆ หรือวงสังคมที่หรูหรา โยมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือความสุขที่จะทำให้ชีวิตมีค่า แต่ทว่าโยมเอ๋ย โยมเคยสังเกตไหมว่า ความสุขที่ได้จากสิ่งของนอกกายเหล่านี้นั้นมันมีอายุไขที่สั้นเหลือเกิน ซื้อกระเป๋าใบใหม่มา ดีใจได้ไม่กี่วันก็เบื่อ อยากได้ใบใหม่รุ่นใหม่กว่า ไปเที่ยวกลับมาเหนื่อยแทบขาดใจ แป๊บเดียวก็อยากไปที่ใหม่อีกแล้ว เหมือนคนกระหายน้ำที่ดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ยิ่งดื่มก็ยิ่งแสบคอ แต่ก็หยุดดื่มไม่ได้ เพราะไม่รู้จะไปหาน้ำจืดที่ไหนกิน ความทุกข์ลึกๆของคนวันศุกร์คือความรู้สึกว่างเปล่าข้างในใจ เหมือนมีหลุมดำขนาดใหญ่ที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม โยมพยายามเอาความสนุกสนาน เอาเสียงเพลง เอาเพื่อนฝูงมากลบเสียงความเงียบในใจ เพราะโยมกลัว กลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความเหงาและความคิดฟุ้งซ่านของตัวเอง แต่ยิ่งหนี โยมก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งวิ่งไล่ล่าความสุข โยมก็กลับพบแต่ความเหนื่อยล้าและความไม่พอใจ อาตมาอยากบอกโยมว่า การที่โยมรู้สึกว่ายังไม่มีความสุข ไม่ใช่เพราะโยมยังหาไม่เจอ หรือยังหาไม่พอ แต่เป็นเพราะโยมหาผิดที่ต่างหาก โยมไปหาความสุขในสิ่งที่ไม่เที่ยง ในสิ่งที่เป็นของชั่วคราว มันจึงให้ผลลัพธ์เป็นความสุขชั่วคราว แล้วทิ้งความทุกข์ถาวรไว้ให้ดูต่างหน้า ทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนว่า นัตถิสันติปะรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้มา หรือการมีวัตถุสิ่งของ แต่เกิดจากใจที่สงบและพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วต่างหาก โยมกำลังขี่ม้าก้านกล้วยวิ่งรอบบ้านเพื่อตามหาม้าสีหมอก ทั้งที่ม้าสีหมอกนั้นยืนรออยู่ในคอกคือใจของโยมมาตลอด การที่โยมเอาความสุขไปผูกไว้กับเงื่อนไขภายนอก เช่น ฉันจะมีความสุขถ้าได้เลื่อนขั้น ฉันจะมีความสุขถ้าได้แฟนรวย หรือฉันจะมีความสุขถ้าได้ไปรอบโลก เท่ากับโยมกำลังโยนกุญแจความสุขของตัวเองทิ้งไปให้คนอื่นถือ แล้วก็นั่งรอคอยด้วยความทรมานว่า เมื่อไหร่เขาจะไขประตูให้ อาตมาอยากชวนโยมคนวันศุกร์มาลองเปลี่ยนวิธีหาความสุขดูใหม่ ลองหยุดวิ่งสักพัก แล้วหันกลับมามองสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวที่โยมมองข้ามไป ความสุขไม่ได้อยู่ไกลถึงขอบฟ้า แต่อยู่ที่ปลายจมูกนี่เอง อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกที่ยังสม่ำเสมอ อยู่ที่ข้าวมื้อธรรมดาที่กินแล้วอิ่มท้อง อยู่ที่รอยยิ้มของพ่อแม่ที่นั่งรอโยมกลับบ้าน หรืออยู่ที่แสงแดดอุ่นๆยามเช้าที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง สิ่งเหล่านี้คือความสุขเย็นที่ไม่ต้องซื้อหา ไม่ต้องแย่งชิง และไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกรุ่น ลองฝึกที่จะอยู่กับความธรรมดาให้เป็นสุขดูบ้าง ฝึกที่จะนั่งเฉยๆ โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถ ฝึกที่จะกินข้าวคนเดียวโดยไม่รู้สึกเหงา ฝึกที่จะใส่เสื้อผ้าตัวเก่าด้วยความมั่นใจ หรือฝึกที่จะยิ้มให้ตัวเองในกระจกแม้ในวันที่หน้าตาดูไม่ได้ การฝึกใจให้ยอมรับความธรรมดานี้จะช่วยลดความทะยานอยากในใจโยมลง เมื่อความอยากลดลง ความดิ้นรนก็น้อยลง และเมื่อความดิ้นรนน้อยลง ความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆผุดขึ้นมากลางใจ เหมือนดอกบัวที่บานรับแสงตะวันเมื่อน้ำนิ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่โยมต้องระวัง คือการหลงระเริงไปกับมายาของโลก โยมชอบความสวยงาม ชอบคำหวาน ชอบการเอาใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มักจะนำพาคนไม่จริงใจ หรือปัญหาชู้สาวเข้ามาในชีวิตได้ง่าย ความอ่อนไหวและเจ้าเสน่ห์ของโยม หากขาดสติกำกับ มันจะกลายเป็นไฟที่เผาบ้านตัวเองโยมต้องรู้จักแยกแยะระหว่างความหลงกับความรัก ระหว่างความสนุกกับความสุข ความสนุกนั้นมาแล้วก็ไปทิ้งความเหนื่อยไว้ แต่ความสุขนั้นอยู่กับเรา แล้วทำให้ใจเบาสบาย เย็นอกเย็นใจ โยมต้องเลือกเอาว่าอยากสะสมสิ่งไหนไว้ในชีวิต จงจำไว้เถิดว่า ชีวิตคนเราสั้นนัก และร่างกายสังขารนี้ก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ความสวยงามภายนอกอยู่ได้ไม่นาน สักวันผิวพรรณก็ต้องเหี่ยวย่นตามกาลเวลา สิ่งของแบรนด์เนมที่โยมหวงแหน วันหนึ่งก็ต้องผุพังหรือตกเป็นของคนอื่น แต่ความงามของจิตใจและความดีบุญกุศลที่โยมทำไว้ จะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวโยมไปตลอดกาล ลองแบ่งเงินที่โยมใช้ซื้อความสุขใส่ตัว มาซื้อความสุขให้คนอื่นดูบ้าง มาทำบุญ ทำทาน ช่วยเหลือสังคม หรือดูแลบุพการี ความสุขจากการให้นั้น มันอิ่มเอิบและยาวนานกว่าความสุขจากการรับหรือการเสพหลายเท่าทวี เลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใครในโซเชียล เลิกอิจฉาคนที่เขามีมากกว่า เพราะเบื้องหลังภาพสวยหรูเหล่านั้น เขาอาจจะทุกข์กว่าโยมร้อยเท่าก็ได้ จงพอใจในวิถีของตน พอใจในเงินที่มี พอใจในงานที่ทำ และพอใจในรูปร่างหน้าตาที่พ่อแม่ให้มา ความพอใจคือมนต์วิเศษที่จะเสกให้กระท่อมกลายเป็นวิมาน เสกให้น้ำพริกต้วยเก่ากลายเป็นอาหารทิพย์ และเสกให้ใจที่เร่าร้อนกลายเป็นใจที่ร่มเย็น อาตมาขอยืนยันว่า ถ้าโยมหยุดวิ่ง โยมจะเจอความสุขทันที เพราะความสุขมันวิ่งตามหลังโยมมาตลอด เพียงแต่โยมวิ่งเร็วเกินไปจนมันตามไม่ทัน สุดท้ายนี้ อาตมาขอฝากข้อคิดไว้ว่า อย่าฝากชีวิตไว้กับความสุขฉาบฉวย เพราะมันสวยแค่รูปจูบไม่หอม แต่จงสร้างความสุขจากภายในที่ไม่ต้องอาศัยใคร และไม่ต้องใช้เงินซื้อ วันไหนที่ใจโยมเริ่มร้อนรุ่มด้วยความอยากได้อยากมี ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า แค่นี้ก็ดีมากแล้ว แค่นี้ก็สุขแล้ว คาถาบทนี้จะช่วยดึงสติโยมกลับมาสู่ปัจจุบัน และพาโยมออกจากวงจรแห่งความขาดแคลน ไปสู่วงจรแห่งอุดมสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้โยมผู้เกิดวันศุกร์และสาธุชนทุกท่าน จงเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม มองทะลุเปลือกนอกเข้าไปถึงแก่นแท้ของชีวิต ขอให้หยุดวิ่งไล่ล่าเงา แล้วหันมาพบกับแสงสว่างภายในใจตนเอง มีความสุขกับสิ่งเรียบง่าย มีความพอเพียงเป็นกรอบป้องกันภัย และมีความสงบเย็นเป็นที่พึ่งพิงทางใจ ปราศจากความทุกข์ โศก โรคภัย มีแต่ความสดใส ร่าเริงในทางธรรม ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน เจริญพร